แป้นอยู่ไหน กลับบ้านหรือยังลูก ไม่เห็นเห็นแต่เสียงเห็นไหมครับผม แป้น แป้นจ๋า อยู่ไหน อยู่ไหนลูก โอ้โหดูเส้นทางที่เราจะต้องเดินนี่ นี่ แป้นอร่อยนะ โอ้แป้นน่ารักมากเลยจ้า แหมสาวแป้นเราดูดิครับ เนื้อตัวมอมแมมมากเลยนะครับผมผลงาน ป่าแถวนี้เรียบเลยนะ โอ้โหกินเยอะนะลูกนะ ดูดิ อร่อยไหมจ๊ะ สบายดีหรือเปล่า ฝันดีไหมลูก กินอร่อยเนาะ โอ้โหอร่อยนะ ชีวิตในป่าของเรานะครับบางทีเราก็เปียกฝนไปด้วยกันนะครับผมก็ เราไม่แน่นอนว่าฝนจะตกตอนไหนนะครับเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เอา เอ่อ ผ้ายางนะครับกันฝนนะครับไม่ได้เอามา นี่เราก็เดินทางกันกลับนะครับผมนี่เป็นการใช้ชีวิตในป่านะครับ ที่เราเลี้ยงกันในป่า นะครับนี่แป้นเราก็ สนใจละเดินกลับไปแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปรับแม่แป้นเรานะครับซึ่งเราไปผูกไว้ในป่า นะครับวันนี้เราจะไปรับแม่แป้นเรานะลุงอ้วนไปไหน เลี้ยงวัว <laughs> มาเจอคนเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาก็ ผูกข้างบนนู่นนะ วันนี้เราก็นู่น โอเคนะครับเราไปหาแม่แป้นเราดีกว่านะครับ แม่แป้นเรานะจะอยู่ด้านบนที่เราผูกก็คือ ในพุ่มไม้นะครับ นี่ครับต้นไม้เยอะๆนี่ครับอยู่ด้านในนะครับไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับโอเค อ่าเส้นทางเราไม่มีนะอาจจะชันนิดนึงนะครับตรงนี้ เพราะว่าเป็นถนนนะครับถนนเดินแล้วก็ แป้นเราอยู่ข้างบนนะครับนี่เส้นทางขึ้นนะก็ลำบากมากนะครับผมการเข้าอยู่ในป่าไม่ใช่ว่าเส้นทางจะ เรียบง่ายนะครับ เย็นนี้ก็ มีฝนตกด้วยนะครับผม โอเคไปกันเลยครับผม แป้น แป้นจ๋า แป้น แป้นอยู่ไหน กลับบ้านหรือยังลูก ไม่เห็นเห็นแต่เสียงเห็นไหมครับผม แป้น แป้นจ๋า อยู่ไหน อยู่ไหนลูก โอ้โหดูเส้นทางที่เราจะต้องเดินนี่ นี่ เราก็ต้อง ใช้ตะขอนะครับเดินไป อ้าวนู่นไงครับผมเห็นแล้ว เฮ้ย คนเลี้ยง คนเลี้ยงควายนะนู่นควายอยู่ข้างบนนู่นนะครับผม เห็นไหมฮะทุกคน ควาย โหควาย ควายใหญ่มากนะ จะเท่ากับแม่แป้นเราเลยนะครับทุกคน เอาไปหาแม่แป้นเราดีกว่านะครับผมนี่ ดูดิ แป้นอยู่ไหน แป้น ไปไม่ได้เลย อยู่ไหนจ๊ะ โอ้ได้ยินเสียงกันนะ ยังไม่เห็นตัวกันเลยนะครับผมเอา ดูดิ ลื่นไม่ใช่อะไรลื่น รองเท้าเราก็ ยางดอกไม่มีนะครับหมดละ จะลื่นหน่อยโอ้ยนั่นไง อ้าวสวัสดีจ้า กินอิ่มหรือเปล่าจ้า สบายดีไหมจ้า สบายดีนะ กินอร่อยไหมลูกวันนี้อร่อยไหม แป้นอร่อยนะ โอ้แป้นน่ารักมากเลยจ้า แหมสาวแป้นเราดูดิครับ เนื้อตัวมอมแมมมากเลยนะครับผมผลงาน ป่าแถวนี้เรียบเลยนะ โอ้โหกินเยอะนะลูกนะ ดูดิ อร่อยไหมจ๊ะ สบายดีหรือเปล่า ฝันดีไหมลูก กินอร่อยเนาะ โอ้โหอร่อยนะ นี่แป้นเราเองนะครับผม ดูฮะตรงนี้คือ จากที่ ดูมีหญ้าเขียวนะตอนนี้คือเห็นดินแล้วนะครับผมคือแป้นเรากินเยอะมากเลย ยังไม่ต้องลงมาก็ได้ลูกอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่นี่ก่อนนะ อ่าพ่อมีรางวัลให้มีกล้วยนะครับกล้วยเราก็ ไปรับเจ้าที่มานี่ ตรงนี้ก็อาจจะโดนไก่แย่งกินไปนิดนึง <laughs> อ้าวหมดแล้วนะไม่มีลูกหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะแป้น มีแค่นี้แหละ โอ้น่ารักมากเลยนะลูก กลับบ้านไหมคะกลับบ้านไหม อ๋อแป้นกลับบ้านแล้วเหรอ กลับบ้านกับพ่อนะลูก จ้าเรากลับบ้านกันเนาะ <laughs> นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับแม่แป้นแล้วแม่แป้นแป้นว่าไงลูกแป้นสบายดีเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง แป้นเราบอกว่าสบายดีค่ะแป้นเราสบายดีไหมลูกนะ สบายดีเนาะ เอาหาของกินนะฮะไม่มีนะลูกหมดแล้วหมดแล้วข้ามหมดแล้ว ไม่มีหญ้าเราไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ต้องบอกว่า ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะ ข้าวก็ไม่ค่อยมี มีตังค์นะลูกตรงนี้ อ๋อไม่มีนะโบเบลูกโบเบไม่มีค่ะ เนาะกลับบ้านดีกว่าเนาะ วันนี้พ่อตัดหญ้าให้เยอะเลยนะไปกินหญ้าด้วยกันไหม นะ ไปกินกับออสไหมลูก อ๋อกินกับออสนะลูกนะ โอเคนะเราจะพาแป้นเรากลับบ้านดีกว่านะ ก็มาอยู่ในป่านานแล้วนะครับผมนี่วันนี้ก็อากาศดีนะฝนตกด้วยนะครับเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้ตกไม่เยอะนะวันนี้จะดูว่า ชุ่มชื้นนะดินก็อาจจะเปียกๆหน่อยนะอาจจะลื่นหน่อย นะครับวันนี้เราก็มารับแม่แป้นเราเราก็จะได้กลับบ้านด้วยกันนะครับผมก็ อันนี้เป็นการดูแลในป่านะครับผมในป่าเราก็เลี้ยงกันอย่างนี้แหละนะครับผมจะจะไม่เหมือนที่ปางในป่านี่ช้างต้องหากินเองนะครับแล้วก็หญ้าก็อาจจะ หลากหลายเยอะนะครับเยอะกว่าที่ปาง คือช้างจะอยู่กินได้ตลอดเลยนะครับจะมี หญ้าหลากหลายชนิดมากนะที่ช้าง ที่ปางไม่ไม่เคยกินนะครับแต่อยู่ในป่าก็จะได้กินเหมือนช้างป่าไปเลยนะครับในบริเวณที่ที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วก็ การหาหญ้าอะไรวันนี้ก็จะเป็นควานนะเป็นคนหาให้เราต้องเลือกสถานที่ที่ดีๆนะครับสำหรับช้างนะครับ ถ้าเราเลือกสถานที่ไม่มีหญ้า ช้างก็ไม่ได้กินหญ้าเข้าป่าก็เหนื่อยเฉยๆเปล่าๆนะครับก็ต้องหาแรงหญ้าที่เขากินได้นะครับ นี่นะ ดูดิยังจะกินอยู่นะ <laughs> นี่นะเราผมก็พยายามนะครับเลี้ยงในป่าออสเราเมื่อก่อนนะเข้าป่านะหลังๆนี่เขาไม่ ไม่ได้เข้าป่าก็ ช้างพลายเนี่ยอาจจะ อันตรายหน่อยนะครับผมก็กลัวเขาจะตกมันในป่าบางทีเราก็ไม่อยากให้ เป็นเรื่องที่อันตรายนะครับสำหรับเรานะครับเราก็เลือกที่ดีๆดีกว่าอย่างแป้นเราไม่มีปัญหาครับอยู่ในป่าได้ ออสเราก็เมื่อก่อนมีปัญหาแต่ตอนนี้เราไม่ได้เข้าป่าแล้ว ก็ดูแลกันที่ปางนะครับตัดหญ้าให้เขานะครับผมเนาะ ไปดีกว่านะ ฮะไปยัง ไม่มีก็จะโอ้โหวะสองรอบแล้วนะเนี่ย บอกว่ามีไม่มีนะลูกไม่มีนะคะ ไปกลับบ้านค่ะโอเคนะครับเราก็จะเดี๋ยวเราจะแกะโซ่แล้วก็กลับบ้านด้วยกันเลยนะครับบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยลูก แป้นกลับบ้านแล้วเนาะ แป้นกลับบ้านกับพ่อแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านด้วยกันเลยไปกันเลยครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับดูบริเวณที่แป้นเราอยู่นะ แป้นเราอยู่นี่ก็ ดูดิแป๊บหนึ่งลูกไปไหน ดูดิ นะบริเวณที่แป้นกินก็ดินเรียบๆเลยนะครับดูโซ่เรา โอ้โหนะโซ่ติดขัดตรงนู้นนะ นิดหนึ่งนะครับนี่ร่องรอยในการกินดูดิ <coughs> ก็ถือว่ากินเยอะอยู่นะครับบริเวณนี้ก็อาจจะเกลี้ยงๆหน่อยเห็นไหมครับผมนี่ นี่นี่อาจจะเป็นเล่นดินเล่นฝุ่นดูดิ ดูหน้าผากดูเนื้อตัวมันแมมมากเลยนะครับผมนี่โอเคนะครับเราก็จะ เดินทางกลับกันนะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศที่แป้นอยู่แล้วก็แป้นกินกันนะว่าเยอะขนาดไหน นี่นะครับดูรอบๆหน่อยนะฮะนี่ ตรงนี้หมดเลยนะครับนี่ ด้านล่างก็จะนี่ฝนเพิ่งตกนะครับก็จะเปียกๆหน่อยนะครับผม แม่แป้นนะกลับบ้านนะลูกนะ โอเคไหมโอเคนะกลับบ้านกันไปไปกันเลยนะ จ้าไปลูกไป ไปลงไป แป้นไป ไปดิ ไปก่อนเลยไป ไปเหรอไป ไปเนี่ยไป <laughs> นี่นะครับถนนลื่นนะครับ ดูช้างเดินยังไงนะแป้นเราแข็งแรงมากนะเห็นตัวเล็กอย่างนี้แข็งแรงนะครับเพราะอยู่ในป่านี่ ช้างได้เดินได้กินนะครับผมแข็งแรงมากเลยนะครับ เหมือนออกกำลังกายในตัวด้วยนะครับผม นี่นะ ไปลูกไป ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปไหน <laughs> มาเดินกลับกันนะครับผม <laughs> ลงมาก่อนนะ นี่ มาดูซิว่าแป้นเราเดินยังไงนะครับถนนก็ลื่นๆหน่อยนะดูครับ เราลงมาก่อน เขาเดินได้นะครับผม แป้นจ๋ามาละ มาลูกมา เร็ว แป้น หากินอยู่นะครับ นี่ไง ก็จะมีถนนนะนี่ มาลงมาเร็ว ลงได้ไหม ดูแข็งแรงไหมแข็งแรงดูดิครับ <laughs> กินอยู่กินอยู่นะหิวนะครับผมหิวอยู่นะครับ ดูดิ นี่ก็จะเป็นโซ่ก้อมนะฮะเราเอากลับด้วย แล้วเราจะผูกที่ปางก็จะเอาโซ่อันนี้แหละนะครับ ถ้าไม่เอาโซ่ไปด้วยเนี่ยเราก็ไม่มี ที่ผูกช้างนะครับ มาแป๊ะเร็วมาลูก มาเร็วมายังหิวอยู่นะครับนี่ขนาดจะกลับบ้านก็ยัง แวะกินอยู่นะยังถือว่า กินได้อยู่นะครับดูนะมาลงมาเร็ว ลงมาลูกลงมา เนี่ยฝนตกแล้วนะครับตอนนี้เร็วๆหน่อยเร็วฝนตกแล้วนะ เร็ว ท้องฟ้านะครับ นี่ฮะตกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ แป้นกับควานตอนนี้ก็หามฝนกันไปด้วยนะ ไปลงไปแล้ว มาลงมาได้ไหมลูก ลงมาเร็ว นี่ดูเขาเดินลง นี่นะครับถ้าลงตรงนี้ได้ก็ถือว่าถนนเราดีหมดแล้วนะ นี่โอ้ยเก่งมากเลยค่ะหนูแป้น เก่งมากจ้า ไปกลับบ้านกันเลย เก่งมากค่ะเก่งมากเลย แป้นเก่งจ้า อ่ะขอบคุณแป้นด้วยนะนี่ฝนตกแล้วนะไปลูก ไปเลย โอ้โหฝนตกนะครับทุกคน ดูดิครับ อันนี้ต้องเปียกกันอีกแล้วนะครับผมไปเลย นี่นะครับต้องบอกว่าฝนตกนะครับเพิ่งตก เมื่อกี้เองแล้วก็หยุดแล้วก็ตกอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่เราก็ต้องหามฝนกันไปด้วยนะครับผมทุกคน อ้าวนะครับนี่แหละเป็นการใช้ชีวิตในป่าของเรานะครับบางทีเราก็เปียกฝนไปด้วยกันนะครับผมก็ เราไม่แน่นอนว่าฝนจะตกตอนไหนนะครับเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เอา เอ่อ ผ้ายางนะครับกันฝนนะครับไม่ได้เอามา นี่เราก็เดินทางกันกลับนะครับผมนี่เป็นการใช้ชีวิตในป่านะครับ ที่เราเลี้ยงกันในป่า นะครับนี่แป้นเราก็ สนใจละเดินกลับไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็นการใช้ชีวิตในป่าของเรานะครับ เราอยู่กับแป้น นี่ กินหญ้าด้วยกันนะครับผม ก็เดินทางกลับไปด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ bye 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 เอฟ ซี นะลูก bye bye หน่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ โอเคนะเราจะกลับบ้านกันนะเนื่องจากฝนตกนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์เราจะเปียกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายแป้นบ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายค่ะ ฝนตกแล้วนะ อาบน้ำฝนไปด้วยกัน นะลูก โอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะยิ่งตกใหญ่ไปเลย <laughs> สนุกนะครับอยู่บนดอยในป่าอากาศก็สดชื่น วันนี้แถมฝนมาด้วยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน